สวัสดีครับผมสัญญาสาขาสมุทรปราการครับจาก P-SAVE นะครับ นี้เรามาติดตั้งใน VIGO เครื่อง 2.5 นะครับไม่มีอินเตอร์นะครับตอนนี้เราถอดอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ3จุดตัวนี้เราติดตั้งกันใน3ตัวนะครับ3ตัวด้วยกัน เรามาติดตั้งกันเลยครับว่าตัวไหนใส่ตัวไหนบ้าง ตัวนี้นะครับ XX ครับ แต่ตัวนี้นะครับเข้ายาง อุปกรณ์ของเราก็บีบเข้าไปเหมือนเดิมครับอุปกรณ์ของเราก็บีบเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับ เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ TD ครับ ตัวเล็กใส่จุดนี้เลยครับ อุปกรณ์จะวางอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เหมือนเดิมครับเราปิดเหมือนเดิม จะเข้าพอดีเลยครับมีขอบปากพอดีเลยครับ ตัวที่สามครับ VGO ครับ ใส่ตรงลิ้นเร่งนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ